ว่าการใช้อำนาจตอนนี้ในสมัยที่ไม่มีการประชุมสภาเนี่ย สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกับการ รัฐประหารเงียบ
ในยุคสมัยปัจจุบันในยุคแห่งประชาธิปไตยในยุคแห่งความเสมอภาคเท่าเทียมกันนั้น การยกเว้นต่างๆเหล่านี้จะต้องลดลงเหลือน้อยลงทุกทีทุกที
ผมบอกเมาหมัดในระยะแรก เพราะอ่านยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ขาดมองไม่ออก ปรากฏการณ์เหล่านี้จึงเกิดขึ้น นะครับเขามากลับมาคุมเกมแล้วเขากลับมาบัญชาการเหตุการณ์แล้ว ทุกม็อบมันมีเจ้าของ นะครับบางคนถามแล้วม็อบปัจจุบันเจ้าของคือใครนะที่ออกมาเสื้อเหลือง นี่ไงกำนันสุเทพไง เสื้อเหลืองเนี่ยนี่ไงพลเอกประยุทธ์นี่ไงฝั่งที่เข้าบัญชาการเหตุการณ์น่ะกำนันสุเทพก็นำออกไปนี่ไงกำนันสุเทพมาฝั่งเสื้อเหลืองใส่เสื้อเหลืองออกไปนี่ไง นั่นอีกฝั่งล่ะ ไงไอ้แมวไงบัญชาการเหตุการณ์ ถ้าเราเห็นตัวละครสองตัวอย่ามาบอกว่ามือที่สามไม่มีมือที่สาม มีอยู่สองมือแหละ ใครบัญชาการเหตุการณ์อย่างไร ถ้าเดินเกมต่อไป ก็จะมีการเขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นของแต่ละฝ่ายจะมีการสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นในการต่อสู้ถ้าไม่แก้ไขที่ต้นเหตุ ก็รู้ตัวละครเนี่ยเดินเกมมาสองเดือนกว่าเนี่ยเพื่อให้เห็นผู้บงการหมดแล้วอ่ะ ที่เหลือก็ทำอย่างไรในการจัดการผู้บงการตอนนี้สังคมเห็นหมดแล้วความชอบธรรมเห็นหมดแล้วทุกอย่างครบหมดแล้วอ่ะ มามาแบบแมปเนี่ยมันเป็นเพียงแต่ ตัวถูกหลอกลวงทางการเมืองที่ได้ชุดความคิดเดียวเนี่ยซึ่งวิธีแก้มันง่ายจะตายอ่ะ จะมาใช้วิธีการแก้ปลายเหตุเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะฮะ ที่ถูกตั้งคำถามหุ้นส่วนถามกันว่าตกลงจะไปทางไหน นะครับและตกลงใครอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ นะครับตกลงมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากการกราบพระบาทแล้วทุกอย่างมันจบหรือเปล่า นะครับและตอนนี้ทำไมเอ้ยมีข่าวว่าไอ้แมวกลับมาบัญชาการเหตุการณ์ นะฮะ เอง นะครับมันเกิดอะไรขึ้นเกมมันเปลี่ยนไหม นะครับ เรียนให้หุ้นส่วนเนี่ยไปดูในเชิงปรากฏการณ์นี้ก่อนครับ
ทางรัฐบาลเนี่ย ควรจะ ปล่อยผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปเนี่ย ทันที ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า บุคคลเหล่านั้น ไม่ได้มีความผิดใดๆจากการที่การชุมนุมเลยนั่นหมายถึงว่าเขาทำงานของเขา ไปในแนวทางของการเป็นประชาธิปไตยโดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่ น่าที่จะต้องต้องต้องพิจารณากันอย่างถ่องแท้นะครับ
ที่ตัวผมเอง นี่คือรายละเอียดเลยก็คือมีโอกาสที่ได้คลุกคลีตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม มีหลายคนที่ แค่นั่งรถเมล์มาลงป้าย ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาชุมนุมก็โดนรวบมา มี เยาวชน อายุน้อยกว่า สิบแปด มา ผู้หญิงมา อย่างวันนี้ที่ตอนเช้าเข้าไปที่ตชดหนึ่งก็เป็น นิสิตนักศึกษาที่เข้ามา ชุมนุมครั้งแรกโดยที่ไม่ทราบโดยที่ไม่ทราบว่ามีการแจ้งการชุมนุมเพราะว่าฉุกเฉินร้ายแรงเกิดขึ้นเขาแค่เข้ามา สังเกตการเฉยๆก็โดน รวบตัวมาด้วย ส่วนการเปิดสภา ทันทีในสมัยประชุมวิสามัญที่ฝ่ายค้านเห็นพ้องต้องกันเนี่ยต้องยอมรับว่าการใช้อำนาจตอนนี้ในสมัยที่ไม่มีการประชุมสภาเนี่ย สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกับการ รัฐประหารเงียบ
ในสังคม ประชาธิปไตยนะครับ เรามีความพยายามที่จะปฏิบัติต่อกันด้วยหลักความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อยกเว้นให้กับบางตำแหน่ง ตำแหน่งต่างๆก็มีความไม่เสมอภาคกันนั่นคือยกเว้นให้กับตำแหน่งนะครับ ประมุขของรัฐเป็นตำแหน่งที่ได้รับการยกเว้นจากระบบกฎหมายอย่างยิ่ง มากกว่าตำแหน่งอื่นๆเช่น ประมุขของรัฐจะมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี มีที่พักอาศัย มีพิธีกรรมพิธีการต่างๆมีรถนำขบวน ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรตินี่คือสิ่งที่ระบบมอบความยกเว้นบางอย่างให้กับประมุขของรัฐให้มีมากกว่าคนอื่นให้มีมากกว่าตำแหน่งอื่น พระมหากษัตริย์เป็นตำแหน่งประมุขของรัฐก็ได้รับการยกเว้นเรื่องเหล่านี้เช่นเดียวกัน แต่ในยุคสมัยปัจจุบันในยุคแห่งประชาธิปไตยในยุคแห่งความเสมอภาคเท่าเทียมกันนั้น การยกเว้นต่างๆเหล่านี้จะต้องลดลงเหลือน้อยลงทุกทีทุกที และการยกเว้นนั้นจะต้องมีเหตุมีผลที่ทำให้คนเขายอมรับกันได้การยกเว้นนั้นจะต้องไม่มากจนเกินไปจนยกเว้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนคนตั้งคำถามว่า ในสุดท้ายที่สุดประเทศประเทศหนึ่งต้องยกเว้นทุกๆอย่างให้กับตำแหน่งนี้เพียงตำแหน่งเดียวอย่างนั้นหรือ ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ชัดที่สุด จะกล้าพูดไม่กล้าพูดจะแสดง หรือไม่ ก็เคยมีพระราชดำรัสว่า ขบวนเสด็จพระราชดำเนินนั้นจะต้องไม่กระทบกระเทือนต่อความเดือดร้อนของประชาชนมากจนเกินไป ปรากฏว่าประเด็นที่คนปุถุชนคนทั่วไปเห็นได้ชัดที่สุด ว่านี่คือการยกเว้นบางอย่างให้กับประมุขของรัฐยกเว้นบางอย่างให้กับพระมหากษัตริย์นั่นก็คือเรื่องขบวนเสด็จนี่แหละครับ เราเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ปรากฏว่ากำลังจะมีความพยายามเอาเรื่องขบวนเสด็จพระราชดำเนินในวันที่สิบสี่ตุลาคมนั้นมาขยายผลมาขยายผล ถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมา เรื่องมันก็จะลุกลามบานปลายกันไปใหญ่ ผมคิดว่า ไม่ว่า จะยอมรับหรือไม่ยอมรับ จะเห็นด้วยกับที่นักศึกษาพูดหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นมาแล้วครับว่าณเวลานี้ ประเด็นปัญหาเรื่องสถาบันกษัตริย์ กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของปัญหาการเมืองไทยในยุคปัจจุบัน
ในปรากฏการณ์นี้ท่านผู้ชมคงได้เห็นนะครับ ว่า ตอนนี้มีพรรคการเมืองสองพรรคการเมือง ออกมาแถลง เรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินให้พลเอกประยุทธ์ลาออกอะไรตามสูตรของเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ เอ๊ะบังเอิญในข้อเรียกร้องเขาไปตรงกับม็อบเลยนะแปลกขนาดบังเอิญขนาดเลย นะครับ แล้วพรรคการเมืองนี้ประชาชนทั้งสองพรรคการเมืองประชาชนรู้แล้วใช่ไหมฮะ ว่าเป็นพรรคการเมืองของใคร จากเดิม พรรคเพื่อไทยปฏิเสธไม่เข้าร่วมไม่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่งั้นอย่างนี้เพราะอะไรกลัวการกระทำความผิด วันนี้เป็นไงฮะ ทั้งธนาธร ทั้งพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าอะไรของเขาเนี่ย ทั้งเพื่อไทยแถลงการออกมาเป็นหน้าเดียวกันเลยเหมือนกันเลยยังกับแกะก๊อปปี้กันมาเลยเหมือน กันยังกับแกะเลย นะครับ แล้วทุกคนรู้แล้วใช่ไหมฮะ ว่าใคร ที่เกี่ยวข้อง กับพรรคเพื่อไทย แล้วใคร นะ ไปกราบพระบาทคนไทยรู้แล้วใช่ไหม เห็นไหมหน้าไพ่มันรู้หมดละ ถ้ารู้แล้วแล้วเป็นยังไงยังไงเกิดขึ้น นะ ก็เป็นอย่างที่เห็นไง เกมก็เลยมีต้องมีคนเก play game ไงมันจะต้องมีนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองในการ play game ไง ใครอ่ะเป็นคนบงการเกมเป็นการ play game อ่ะก็เจ้าของพรรคไง นะผมนี่พูดอยู่เสมอหลักคือไอ้แมว สองผ่านมาก็เสี่ยไก่ นะแล้วก็เด็กของเสี่ยไก่ก็นะ น้องบงน้องโบเนี่ยนะก็ว่าไป นะครับ อีกสายหนึ่งก็ผ่านเจ๊สมพรก็ผ่านลูกเขาก็แค่นั้นนะแล้วตอนนี้เป็นไงเกมกลับมาเพลย์เหมือนเดิม บอกก่อนหน้านี้ เขาก็หมอบแล้วไงเขาก็ไม่สู้แล้วไง นักวิชาการ นักการเมือง พรรคการเมืองฝ่ายความมั่นคงว่าโอ้ยเขาหมอบแล้วจบแล้วพลเอกประยุทธ์ยังมึนยังเงียบไปอยู่พักหนึ่งตกลงจะเอาไงกันแน่ ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสู้ไม่ไหวเนี่ย ไปนั่งในวัดพระแก้วติดกับดักเรียบร้อยไม่รู้จะทำไง ก็ประสานน่ะ ให้หญิงอ้อเข้าพบป๋าเปรม พบไม่นาน ก็มีคำเตือนจากคนบ้านนอกอ่ะ บอกว่าเดี๋ยวมันบุกบ้านป๋าเปรมอ่ะ ตอนนั้นยังโดนด่าด้วยซ้ำไป บอกว่าไง เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายก็บุกบ้านป๋าเปรมสองรอบ รอบหลัง นะตอนนั้นเสร็จในปีสุดท้ายกับปีสี่เก้าก็ยึดอำนาจจนสุดท้ายโดนยึดอำนาจ แล้วก็มาบุกบ้านป๋าเปรมอีกรอบหนึ่ง มาติดคุกกันเป็นแถวเนี่ย นะที่บ้านสีเสาเทเวศ ต่อมา ต่อมาอะไรต่อมาก็เหมือนกันยิ่งลักษณ์มาบริหารสุดท้ายก็เกิดน้ำท่วมน้ำท่วมขึ้นมา บริหารไม่เรื่อยไม่ได้เรื่องไปไม่ไหว รู้ว่าม็อบเคลื่อนไหว ป๋ามีบารมีก็ให้ ยิ่งลักษณ์ปูไอ้พบป๋า ป๋าบอกเนี่ยตั้งแต่ภูมิคุณแผ่นดินต้องไม่เนรคุณแผ่นดิน ก็ส่งเป็นปากกาส่งมาให้ สุดท้าย ก็เกิดม็อบกปสเกิดขึ้นแล้วก็ เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจอมฟ้าสามชั้นไง รอบนี้ เกมสู้ไม่ได้ทำไมสู้ไม่ได้เพราะตัวเองติดโควิด สิบเก้า ในเดือนสิงหาคมในช่วงปลายสิงหาคมมันต้องย้ายถึงห้าโรงพยาบาลไง ก็เลยไม่ไหวสิบเก้าไปไม่รอดแล้วก็เลยขอติดต่อ ให้หญิงอ้อเข้าเฝ้าไง แล้วสุดท้ายเป็นไงวันนี้ ไปล้อมรถรถอ่าขบวนเสด็จ เห็นอะไรอีกดูหมิ่นสถาบันโจมตีพระเจ้าอยู่หัว เห็นอะไรอีกไม่ใช่ล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์แล้ว นี่คือสิ่งที่เราเห็น พอถึงจุดจุดหนึ่งกำลังตัวเองมีกำลังถึงที่สุด คิดว่าพอมีกำลังแล้ว ก็เอาคนต่างๆของพรรคการเมืองที่ตอนแรกว่าโอ้ไม่มีแล้วจะสลายแล้วจะไปรวมกับบิ๊กป้อมอย่างนั้นอย่างนี้ ผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไงอ่ะ เขามาแถลงกลับมาที่ทางเดียวกันเมื่อตั้งทัพได้ผมบอกรู้จักไอ้แมวน้อยไป เป็นไงฮะจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม เขาก็กลับมาเล่นเกมดูจากไหนว่าเขาเล่นเกมการประกันตัวนะฮะการแถลงการเขาทำแพลตฟอร์มเดียวกันหมด เป็นหลักพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง แพลตฟอร์มที่เขาทำเนี่ย คือให้ธนาธรเดินเกมให้ปิยบุตรเดินเกมนะครับให้พรรคการเมืองเขาอีกสองพรรคเนี่ยเดินเกม แล้วก็ไปดันม็อบกดดันเข้ามาเขาก็ทำอยู่แค่นั้นนะไม่ใช่เหรอ ผมก็เห็นเขาก็ทำอยู่แค่นั้นนะ <laughs> ใครยังอ่านไม่ออกว่าเขา play เกมมากดสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ผมบอกว่ายินดีต้อนรับไอ้แมว กลับเข้ามาควบคุมสถานการณ์อีกครั้ง มาดูการงานนี้ใครจะแพ้ชนะบน เฟซบุ๊ก สมศักดิ์เจียมธีรสกุลบอกว่าไง ประสาทหรือเปล่า มาโพสเขาเป็นแฟนคลับผมนะ มีผมคนเดียวเลยพูดถึงเขาเนี่ยก็ถามว่าผมประสาทหรือเปล่าผมไม่ประสาทหรอกนี่ไงดูกลยุทธ์ทางการเมืองสมศักดิ์จบจบเรื่องอะไร จบ ทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องคอมมิวนิสต์เขาจะมีความคิดเป็นเรื่องของคอมมิวนิสต์ เขาเคยร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยไปจับปืนสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เขามองยุทธศาสตร์ทางการเมืองออกไหมเขามองไม่ออกเขามองเป็น negative สำหรับสถาบันต้องการให้เป็นคอมมิวนิสต์ นั่นหลักคิดของเขาแต่เขาเชื่อในความเชื่อของปรีดีเพราะปรีดีมีหลักคิดไปทางคอมมิวนิสต์หรือฝ่ายซ้าย มันจึงเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ตอนนี้ นะครับ ก็ไอ้แมวก็มาคุมเกม มาคุมเกมและมา play เกมและมาเล่นเกมและ ใครยังไม่เข้าใจ นะตอนแรกก็ธนาธรเป็นคนคุมเกมตอนนี้ก็เปลี่ยนละไอ้แมวคุมเกมเอง play เกมเอง รู้จากไหนก็ตัวละครมันออกมาแบบนี้อ๋อมันออกแพลตฟอร์มเดียวกันอ๋อมันต้องมีคน control มาจากข้างบน ใคร control เกม คน control เกมไม่สามารถสั่งได้อ๋อบางคนคิดว่าเป็นภูมิธรรมเหรออ๋อเคยอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์มาก่อนมีกำลังพอไหมอยู่จากพรรคข้างในคุมเกมมาอ๋อหมอมิงเหรออ๋อหมอมิงก็มีกำลังนะเขาเก่งนะทั้งภูมิธรรมทั้งหมอมิงก็เก่งนะ นะแต่เขาก็คุมเฉพาะได้ใบพัดของเขา คน play เกมมันยังอยู่ดูไบไง เป็นไง นักวิชาการนักวิเคราะห์นักข่าวที่วิเคราะห์บอกว่าโอ้ยเขาหมอบหมดแล้วเป็นไงฮะเขาหมอบไหมล่ะโอ้ไม่มีละสถานการณ์ต่อไปม็อบจะถูกโดดเดี่ยวละ จังหวะเขาได้เขากลับมาเลยผมบอกเนี่ยเขานิสัยเป็นแบบเนี้ย พอรู้ว่าจะแพ้เลิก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 เล่นเกมใหม่ไม่เอายอมยอมยอมไม่เอาไม่จะไม่เล่นเกมใหม่เรื่อยเลย เขาเป็นแบบนี้มาโดยตลอดตั้งแต่เด็ก จนติดเป็นสันดานแล้ว คนไม่รู้ก็เออมันเลิกแล้วไม่เป็นไรละเริ่มใหม่ก็ได้ นี่ไงเริ่มใหม่แล้วเป็นไงเขากลับเล่นบนเกมเดิม พลเอกประยุทธ์กว่าจะรู้ตัว ก็ต้องมาให้มาตรวจสอบจำนำข้าวใหม่ เพราะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะจะหมดอายุความแล้ว คดีจากเดิมที่จะไม่เอาผิดในวันที่สิบเก้ากันยายนต้องกลับมาให้บชน.เอาผิดอีก ไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ไหมงง ผมบอกเมาหมัดในระยะแรก เพราะอ่านยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ขาดมองไม่ออก ปรากฏการณ์เหล่านี้จึงเกิดขึ้น นะครับเขามากลับมาคุมเกมแล้วเขากลับมาบัญชาการเหตุการณ์แล้ว ทุกม็อบมันมีเจ้าของ นะครับบางคนถามแล้วม็อบปัจจุบันเจ้าของคือใครนะที่ออกมาเสื้อเหลือง นี่ไงกำนันสุเทพไง เสื้อเหลืองเนี่ยนี่ไงพลเอกประยุทธ์นี่ไงฝั่งที่เข้าบัญชาการเหตุการณ์น่ะกำนันสุเทพก็นำออกไปนี่ไงกำนันสุเทพมาฝั่งเสื้อเหลืองใส่เสื้อเหลืองออกไปนี่ไง นั่นอีกฝั่งล่ะ ไงไอ้แมวเนี่ยบัญชาการเหตุการณ์ ถ้าเราเห็นตัวละครสองตัวอย่ามาบอกว่ามือที่สามไม่มีมือที่สาม มีอยู่สองมือแหละ ใครบัญชาการเหตุการณ์อย่างไร ถ้าเดินเกมต่อไป ก็จะมีการเขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นของแต่ละฝ่ายจะมีการสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นในการต่อสู้ถ้าไม่แก้ไขที่ต้นเหตุ ก็รู้ตัวละครเนี่ยเดินเกมมาสองเดือนกว่าเนี่ยเพื่อให้เห็นผู้บงการหมดแล้วอ่ะ ที่เหลือก็ทำอย่างไรในการจัดการผู้บงการตอนนี้สังคมเห็นหมดแล้วความชอบธรรมเห็นหมดแล้วทุกอย่างครบหมดแล้วอ่ะ มามาแบบแมบเนี่ยมันเป็นเพียงแต่ ตัวถูกหลอกลวงทางการเมืองที่ได้ชุดความคิดเดียวเนี่ยซึ่งวิธีแก้มันง่ายจะตายอ่ะ จะมาใช้วิธีการแก้ปลายเหตุเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ คิดแบบการทหารต้องไปแก้ที่ปลายเหตุ แต่คิดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาต้องแก้ที่ต้นเหตุ ยากอะไรวู้กระดาษใบเดียว ทั้งนอกและในประเทศกระดาษใบเดียวจบ คิดไม่ออกไปถามพลเอกกิติรัตนฉายาดู นะฮะก็จะสามารถหาทางออกได้ สำหรับผมหุ้นส่วนเราก็ผู้ชมไงชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันจะเป็นไปทิศทางไหน ได้แต่เป็นกำลังใจให้ประเทศนี้ให้เกิดความสงบความรุ่งเรืองไม่ให้เกิดความแตกแยก ให้เกิดความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืน สันติสุข สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องการ รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาจงรู้ซึ้งคำว่าราชาธิปไตย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดิน พื้นนี้ให้ชีวิตแก่หมู่เฮา เนิ่นนานยืนยาวมั่นคงและเสรี อยู่กินร่วมกัน ผูกพันเป็นน้องพี่ ช่องว่างไม่เคยมีระหว่างใจไทยเท่ากัน เหนือใต้ กลางอีสานไม่ทิ้งกันเมื่อมีภัย เคยหล่อรวมน้ำใจ หลั่งไหล เป็นสายทาน กำลังจะเหือดหายและกลายเป็นตำนาน หวนคิดถึงวันวานอยากให้มันย้อนกลับมา เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้องคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ให้ชีวีแก่หมู่เฮา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากผืนแผ่นดินไทยและก้าวเดินไปด้วยกัน เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้อคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวิตแก่หมู่เฮา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชั ที่ข้างค้างให้หมดไป จากพื้นแผ่นดินไทยแล้วก้าวเดินไปด้วยกัน